ร้อนแรงจริงๆอันเนื่องมาจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อความ โยงใหญ่ที่เมื่อวานบองข้อความบอกเทพจอจาน
อืม
พอไปอยู่อีกโพสต์หนึ่งบอกเทพโจ๊ก คนก็เลยจับโป้สิเอาหมายถึงบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้พลเอกสุรเชษฐ์หักพานที่คุณชูวิทย์อาจจะพาดพิง เทพจอจานเนี่ยต้องไป
ท่านก็เลยต้องออกมาพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
รองผบ.ตร.สุรเชษฐ์หักพานพูดถึงประเด็นคุณชูวิทย์แฉว่ามีทนายคนดังสนิทส่วนตัว กับเทพโจ๊ก โยงใยเครือข่ายพนันออนไลน์ คุณสุรเชษฐ์บอกว่ายังไง
ยอมรับว่าสนิทค่ะเพราะว่าทำงานแลกเปลี่ยนข้อมูลคดีทุจริตระบบไบโอเมตริกของกองบัญชาการสตม.
ฮะ
แล้วก็ค่ะ
รองผบ.ตร.ประสานเรื่องไบโอเมตริกกับทนายคนดังคนนั้นเหรอ
บอกว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่ก็ยอมรับว่าสนิทและก็สนิทกับคุณชูวิทย์ด้วยแต่ยืนยันว่าที่คุณชูวิทย์เขียนกล่าวหาว่ามีการส่งลูกน้องไปอำนวยความสะดวกเวลาทนายคนนี้เดินทางเนี่ยอันนี้ท่านบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่เคยนะคะทนายตั้มเป็นรุ่นน้องไม่จำเป็นต้องเอาคนไปบริการเอาตำรวจไปถือกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระ ส่วนที่คุณชูวิทย์พูดว่าทนายตั้มไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่รู้เรื่องเพราะว่าเรื่องการตรวจสอบเว็บพนันเนี่ยรองผบ.ตร.จะถูกแบ่งมอบงานมีผบ.ตร.เป็นผู้ควบคุม ที่มาพูดเรื่องพาดพิงลูกน้องผู้กำกับตอเต่าผู้กำกับต๋องเนี่ยมีคนเดียวอยู่กับตนไม่ได้เกี่ยวข้อง
อ๋อ และผู้กำกับตองก็รู้จักกับทนายคนดังคนนั้น
ใช่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับพนันออนไลน์
โกรธชูวิทย์ไหมอ่ะ
ไม่โกรธค่ะบิ๊กโจ๊กบอกไม่โกรธคุณชูวิทย์เพราะว่าก็รู้จักกันแม้การสัมภาษณ์อาจจะถูกมองว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทก็ตาม
ขณะที่ผู้กำกับตม.พันตำรวจเอกอาริศคูประสิทธิ์รัตน์ผู้กำกับตม.ฉะเชิงเทราบอกผู้กำกับตอเต่าที่คุณชูวิทย์พูดถึงและทำงานกับรองผบ.ตร.สุรเชษฐ์หรือรองโจ๊กที่รู้จักกับทนายคนดัง ผมยอมรับ
ว่าเป็นผมนี่แหละคือตนยอมรับว่าเคยเจอกันพูดคุยกันเรื่องข้อกฎหมาย
ยืนยันว่าที่ผ่านมาทนายคนดังไม่เคยมาปรึกษาหารือเรื่องเว็บพนันออนไลน์
ใช่แต่เคยมาปรึกษาเรื่องสลากออนไลน์ค่ะ
แต่ เอาทนายคนดังไปปรึกษาเรื่องจะทำธุรกิจสลากออนไลน์เหรอ
ก็เลยเตือนไปว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมายนะแล้วที่ผ่านมามีหลายรายถูกดำเนินคดีไปแล้วนอกนั้นเวลาเจอกันก็คือเป็นการคุยปรึกษาข้อกฎหมายทั่วไปไม่มีประเด็นอื่น
ขณะที่คนชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา ขอบตาลึกหมดแล้วชอบโพสต์ดึกๆเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เมื่อวานนี้โพสต์ข้อความปฏิบัติการล้มชูวิทย์ มีคนกระสันที่จะล้มผมมากมาย วงการที่ผมอยู่มันสีเทาไม่มีสัจจะในหมู่โจร เมื่อโจรอย่างผมกล้าเปิดปากคนดีแต่เปลือกที่แทรกอยู่ในหมู่โจรเสียประโยชน์ก็เลยแง้มหน้ามาแทงหลังไม่กล้าพัฒนาตรงๆตามสันดานโจรกระจอก ทนายโจรเด็กที่เพิ่งเริ่มมีแสงส่องสว่างแร่งทำดีมาไม่กี่ปีก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมา ถ้าเป็นกระดานหมากรุกถือว่าเป็นเบี้ยตัวหนึ่งไม่ได้มีไว้รุกแต่มีไว้ให้มหาโจรได้หลอกกิน เมื่อเป็นเบี้ยแต่สำคัญตนผิดคิดบัญชนกับขุนผลจึงพังไปเป็นท่ากูไม่กลับ ขุดหลุมฝัง คิดว่าขุดหลุมกลับโดนฝังเสียเอง แล้วก็เขียนต่ออีก
แรกๆเนี่ยเห็นการออกมาช่วยประชาชนใส่เสื้อยืดตีตราดูเหมือนทำเพื่อคนในสังคมที่เดือดร้อนจนกระทั่งวันหนึ่งตกผลึกก้าวข้ามจากคนดีมาบังเกิดแปรสภาพเป็นจิ๊กโก๋ปักซอยอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยกัลยาณมิตรในหมู่โจรอดรนทนไม่ไหวบอกผมว่าทนายเป็นเพียงเด็กที่ยอมเป็นม้ารับใช้ได้ผลตอบแทนแค่เศษเงินจากคนที่บงการอยู่เบื้องหลัง
บุคคลดังกล่าว
เป็นนายตำรวจใหญ่ที่ผมเคยคุยตอนแฉจีนเทา ร่วมมือกับสื่อเท่าสีเทาจัดที่เสียผลประโยชน์จากการต่อต้านกัญชาเสรีของผมใช้ทนายเด็กเป็นเบี้ยออกหน้าแทน
บางช่วงบางตอน คุณชูวิทย์ยังไล่เรียงไปอีกนะครับท่านผู้ชมครับ ประเด็นก็คือนี่ หวังจะได้ลดและในยุทธจักรสีเทานี่หมายถึงใครเนี่ย
ร่วมมือค่ะ
ทนายคนดังคนหนึ่งทนายเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถูกสังคมตรวจสอบที่มาของเงินและความหรูหราที่ขาดมาตั้งแต่ยังเล็ก
แม้แต่เพื่อนทนายยังอดรนทนไม่ไหวออกมาระบายความในใจว่าเป็นห่วงที่แท้แรงหิวโหยแค่แบรนด์เนมโชว์โซเชียลว่าขึ้นชั้นอยากทำผลงานโชว์ผู้ใหญ่หวังเพียงจะได้โลดแล่นในยุทธจักรสีเทาร่วมมือกับหุ้นส่วนเจ้าหน้าที่ DSI ตัวเตี้ยๆอายุประมาณ50ชื่อเล่นย่อทอทหารที่เพิ่งจะมีคดีเกี่ยวพันกับบ้านกงสุลแถวสาทร
อ้าวนี่มาอีกละ
ค่ะ
ทอทหาร เจ้าที่ดีเอสไอตัวเตี้ยๆทอทหารเหรอ
ค่ะ
แล้วแกก็ปิดท้ายว่าพร้อมชนไม่ว่าเด็กหรือแก่แล้วต่อมาก็ยังเขียนเพิ่มเติมอีกนะ
ในโลกสีเทาในโลกของสงครามสีเทา งานศพสำคัญกว่าคนตายผมจึงไม่ได้สนใจสิ่งที่ผู้คนบอกให้ระวังตัวผมทำในสิ่งที่อยากทำและยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผมในสงครามสีเทานี้ไม่ว่าแพ้หรือชนะดีหรือร้ายอย่าไปคาดหวังเพราะนี่คือเส้นทางที่ผมเลือกเองมันทำให้ชีวิตของผมมีรสชาติมากขึ้นเมื่อเดินไปได้ถึงสุดทาง
8:15 น.เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ